อ่าวันนี้ จะ มาสอนเด็กๆเรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อนะครับ เอ่อที่เลือกที่เลือกวงจรชีวิตของผีเสื้อเนี่ยเพราะว่า อยากให้เห็น การเคลื่อนผ่าน ของรูปแบบชีวิตแบบหนึ่ง ที่มัน มันเริ่มจาก จากไข่ แล้วก็เป็นไปเป็นตัวหนอนซึ่งเป็นตัวที่แบบ น่าเกลียดน่าเกลียด เป็นตัวที่คือรูปก็น่าเกลียดแล้วก็พฤติกรรมก็น่าเกลียด อ่าแล้วก็ <coughs> มันก็เปลี่ยนผ่านไปสู่ อีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง เหมือนกับมีอะไรบางอย่างหุ้มเคลือบมันไว้แล้วก็ สุดท้ายแล้ว มันเกิดการ เรียนรู้อะไร ตระหนักรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่สวยงาม สวยงามมากด้วย จากจากอะไรที่มันน่าเกลียดสุดๆไปสู่ที่สิ่งสิ่งที่สวยงามที่สุด ได้ยังไง
ค่ะ โดยผ่านกระบวนการอะไรคะคุณครู
โดยผ่าน กระบวนการ การ <coughs> เชื่อมโยงประสบการณ์นะครับ เชื่อมโยงประสบการณ์ให้เด็กๆลอง ลองเอ่อดึงประสบการณ์ที่ตัวเองมีที่เคยเห็นเคยสัมผัสขึ้นมาแล้วก็ วาด วาดเป็นวงจรที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้ใช้ สี สื่อสารอารมณ์เพราะว่าการตีความเนี่ย มันใช้ concept เดียวกันเด็กๆจะมีจะมีพื้นที่ในการตีความต่างๆกันเขาอาจจะมีรายละเอียด การมองโลกบางมุมที่ไม่เหมือนกันเลยในเรื่องเดียวกันที่เรานำมาสอนเนี่ย แล้วก็ ประเด็นที่เราอยากอยากให้เด็กเห็นคือ เมื่อมันมีเมื่อมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันมีการกระทำบางอย่าง ที่ซ้อนอยู่ในการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปด้วย นะมันมีการกระทำที่ไม่ดี การกระทำที่เอ่อเริ่มต้นจากการกระทำที่แบบยังไม่มีการกระทำแล้วก็มาเป็นการกระทำที่ไม่ดีการกระทำที่ หยุดนิ่งเพื่อที่จะ ย้อนกลับไปดูข้างในแล้วก็เกิดการตระหนักรู้แบบใหม่แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ทีนี้มันก็จะมี ผลที่สืบเนื่องตามมา จากการกระทำของเขา นะตรงนี้เราจะใส่เข้าไปให้เด็กๆตระหนักรู้ โลกภายในของตัวเขาเอง จากสิ่งที่เขาคิดจากสิ่งที่เขาทำมันจะเชื่อมโยงกัน แล้วจะให้เขาสื่อสารออกมาด้วย วิชาศิลปะ แล้วก็ ผลงานในขั้นสุดสุดท้ายเนี่ยนอกจากวาด วาดการเคลื่อนผ่านของวงจรชีวิตนี้แล้วเนี่ย มันจะไปสู่การพับกระดาษ เป็นเรื่องของโอริงามิ ซึ่งต้องการให้เด็กๆเชื่อมโยงประสบการณ์จากจากวาดรูปทรงอิสระมาสู่รูปทรงเลขาคณิตซึ่งมันจะมี มันจะมีกรอบของเหลี่ยมมุม เลขาคณิตบางอย่างที่มันมันจะบังคับเขาอยู่